ครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับรถ rare item นะครับเป็นมิตซูบิชิปาเจโร่ถ้าผมเรียกไม่ผิดตัวนี้น่าจะเป็นโชกุนตัวสามประตู รถก็อายุประมาณ น่าจะผลิตประมาณปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะครับคันนี้เข้ามาทำอะไรบ้าง คันนี้นะครับเข้ามาทำการยกสูงสองนิ้ว นะครับ ตัวนี้ลืมบอกเป็นเครื่อง วี หก เบนซินเครื่องเขาเลยตัวนี้ ผมมั่นใจว่าค่อนข้างหายากอีกตัวหนึ่งนะครับ ยกสูงสองนิ้วตัวนี้เราจะใช้โช้คอัพ มีเปลี่ยนโช้คอัพนะครับสี่ต้น นะครับแล้วก็เปลี่ยน torsion bar นะครับเป็นของ Iron Man นะครับส่วนล้อยางตัวนี้ใช้ยางเป็น บี เอฟ Goodrich สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก แม็กเป็น Centerline นี่ นี่ก็ rare item นะครับ จัดทรงประมาณนี้ยกไม่สูงมากซึ่งเป็นรถส่วนใหญ่รถพวกนี้ลูกค้าจะทำไว้ขับเล่น ขับไว้โชว์นะครับของเก่าเก็บทะเบียนสวยทะเบียนสุราษฎร์ธานีนะครับเป็นรถสามประตู ทางเราเองสามารถที่จะ ทำได้ในรถเกือบทุกรุ่นถ้าเป็นรถในกลุ่มของออฟโรดนะครับอยากตกแต่งอยากที่จะ ตกแต่งกับแนวไหนยังไงเข้ามาปรึกษากันอยากจะให้ อาออกแบบการตกแต่งให้หรือมีแบบในใจมาแล้วนะครับเข้ามาปรึกษากันได้นะครับ Gazzy สี่คูณสี่สุราษฎร์ธานีครับผม